เอาละครับ มาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า เรื่องราคาน้ำมันเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนปริศนาในชีวิตประจำวันเลยที่กระทบกับเราทุกคน วันนี้เราจะมาไขทุกเงื่อนงำไปพร้อม ๆ กันครับ นี่คือคำถามคลาสสิกเลยใช่ไหมครับ ที่หลายคนรู้สึกเหมือนกันว่า โอ้โหทำไมเวลาขึ้นนี่ มันเร็วปรูดปราดเหมือนจรวด แต่พอตอนลงเนี่ยทำไมมันค่อยๆ ลงช้าเหมือนขนมนกเลย ซึ่งความจริงแล้วคำตอบทั้งหมดมันซ่อนอยู่ในโครงสร้างราคานี่เองครับ โอเค เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดนะครับ เราต้องเริ่มการสืบสวนกันที่เวทีระดับโลกก่อน ไปทำความรู้จักกับบรรดาผู้ต้องสงสัยหลักๆ ที่อยู่เบื้องหลังการขึ้นลงของราคาน้ำมันกันครับ หัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันก็คือหลักเศรษฐศาสตร์ง่ายๆเนี่ยแหละครับ อุปสงค์กับอุปทาน หรือว่า demand กับ supply มันคือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนราคาน้ำมันโลกเลย แล้วปัจจัยทุกอย่างที่เราจะคุยกันต่อจากนี้ ก็ล้วนแต่ส่งผลกระทบต่อสองสิ่งนี้นี่แหละครับ ทีนี้นี่พอเราพูดว่าราคาน้ำมันโลกเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีอยู่ราคาเดียวนะครับ แต่ว่ามันจะมีราคาอ้างอิงหลักๆ อยู่ 3 ตัว WTI เนี่ยเป็นของอเมริกา Brent ก็คือมาตรฐานของโลก แต่ตัวที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับบ้านเราก็คือดูไบครับ เพราะว่าโรงกลั่นในไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อกลั่นน้ำมันชนิดนี้โดยเฉพาะ เอาล่ะ พอเข้าใจพื้นฐานแล้วนะครับ คราวนี้การสืบสวนของเราจะเข้มข้นขึ้นไปอีก เราจะมาดูกันว่า ใครคือผู้เล่นหลักตัวจริง ที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังตลาดน้ำมันโลก ในฝั่งของผู้ผลิตน้ำมัน หรือฝั่ง supply เนี่ย ตอนนี้มันเหมือนมีการเผชิญหน้ากันของสองขั้วอำนาจใหญ่ ๆ เลยครับ ซึ่งแต่ละฝ่ายก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลย สไลด์นี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ กลุ่มแรกคือ OPEC Plus กลุ่มนี้เขาอยากจะบริหารตลาด คุมราคาให้อยู่ในระดับที่ตัวเองพอใจ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มนอก OPEC Plus โดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยเขาเน้นผลิตให้ได้เยอะที่สุด เพื่อแย่งส่วนแบ่งตลาด นี่คือการงัดข้อกันที่กำหนดทิศทางราคาน้ำมันในภาพใหญ่เลยครับ แล้วถ้ามาดูฝั่งคนใช้หรือฝั่ง demand บ้าง ในระยะยาวเนี่ยดูเหมือนว่าความต้องการจะเริ่มแผ่วลงนะครับ หน่วยงานพลังงานระหว่างประเทศหรือ IEA เขาเพิ่งปรับลดการคาดการณ์ลง เพราะว่าการมาของรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ตอนนี้มันเริ่มส่งผลกระทบอย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แล้ว แล้วมันก็ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยซ่อนเร้นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ก็คือตัวเลขความต้องการใช้น้ำมันที่ดูสูงลิ่วจากจีนเนี่ย ส่วนหนึ่งมันมาจากการที่จีนแอบซื้อน้ำมันไปตุนเก็บไว้เป็นคลังสำรองครับ ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนเป็นอุปสงค์เทียมที่ช่วยพยุงราคาตลาดโลกเอาไว้ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าวันไหนจีนหยุดซื้อขึ้นมา ราคาอาจจะร่วงหนักเลยก็ได้ แต่นอกเหนือจากปัจจัยพื้นฐานพวกอุปสงค์อุปทานแล้วเนี่ยนะครับ มันยังมีตัวแปรที่เราคาดเดาไม่ได้เลย หรือที่เขาเรียกกันว่า X factors ที่พร้อมจะเข้ามาเปลี่ยนเกมได้ตลอดเวลาครับ ตัวแปรหลักๆ เลยก็มีอยู่ 3 อย่างที่ต้องจับตาครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความกลัวจากสงคราม ความผันผวนของค่าเงินดอลลาร์ หรือภัยพิบัติที่ไม่คาดฝัน สิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถทำให้ราคาน้ำมันพุ่งพรวดขึ้นมาได้ในชั่วข้ามคืนเลย แม้ว่าปัจจัยพื้นฐานจะไม่ได้เปลี่ยนไปเลยก็ตาม เรื่องค่าเงินดอลลาร์นี้สำคัญมากครับ ต้องจำง่ายๆเลยว่ามันจะสวนทางกับราคาน้ำมันเสมอ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เงินดอลลาร์กำลังแข็งค่ามากๆ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญเลยที่คอยกดดันไม่ให้ราคาน้ำมันมันปรับตัวสูงขึ้นไปมากกว่านี้ เอาละครับ หลังจากที่เราไปสำรวจตลาดโลกกันมาแล้ว ตอนนี้ได้เวลากลับมาที่บ้านเรากันบ้าง เพื่อไขปริศนาที่สำคัญที่สุดว่า เงินที่เราจ่ายไปสำหรับน้ำมัน 1 ลิตรเนี่ย ข้างในนั้นมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และนี่คือช่วงเวลาสำคัญครับ เป็นเหมือนช่วงไขปริศนาเลย สไลด์นี้แสดงให้เห็นชัดเจนมากๆว่า ราคาหน้าปั๊มที่เราจ่ายกันไปเนี่ย มีแค่ประมาณ 2 ใน 3 เท่านั้นเองนะครับ ที่เป็นราคาเนื้อน้ำมันจริง ๆ ซึ่งเป็นส่วนที่ผูกอยู่กับตลาดโลก ส่วนที่เหลืออีกเกือบๆ 40%เนี่ย เป็นต้นทุนอื่น ๆ ที่บวกเพิ่มเข้ามาครับ พอเรามาเจาะดูรายละเอียดลึกลงไปอีก โอ้โห มันซับซ้อนกว่านั้นอีกครับ นอกจากราคาเนื้อน้ำมันแล้วเนี่ยนะ ยังมีภาษีสรรพสามิต ภาษีเทศบาล มีเงินที่ต้องส่งเข้ากองทุนนู่นนี่นั่น มีค่าการตลาด และที่สำคัญคือ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ยังต้องถูกบวกด้วยภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7%ทับเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ และจุดนี้แหละครับ คือคำตอบของปริศนาที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลย ที่ว่าทำไมราคาน้ำมันขึ้นเป็นจรวดแต่ลงเป็นขนนนก ก็เพราะว่าส่วนประกอบเกือบ 40%ของราคาหน้าปั๊ม มันเป็นต้นทุนคงที่ พวกภาษี พวกกองทุนต่างๆ ดังนั้นต่อให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกลดลงฮวบฮาบ ราคาหน้าปั๊มก็ไม่สามารถลดลงในสัดส่วนที่เท่ากันได้นั่นเองครับ และแล้วก็มาถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของการสืบสวนของเราครับ เราจะมาดูกันว่า มันมีเครื่องมือสำคัญอะไรที่ภาครัฐ ใช้ในการบริหารจัดการความผันผวนของราคา ไม่ให้มันกระทบกับเรามากจนเกินไป เครื่องมือที่ว่านี้ก็คือ กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงครับ คิดภาพตามง่ายๆนะครับ ว่ามันทำหน้าที่เหมือนโช้คอัพของรถยนต์เลย คือคอยดูดซับแรงกระแทกจากความผันผวนของตลาดโลก ไม่ให้ผู้บริโภคอย่างเราๆ ต้องเจอกับราคาที่มันเหวี่ยงขึ้นลงรุนแรงเกินไป และสไลด์นี้แสดงให้เห็นภาพการฟื้นตัวที่ โอ้โห ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากของกองทุนน้ำมันครับ จากที่เคยติดหนี้มหาศาลเป็นแสนล้านบาท ตอนนี้สถานะของกองทุนกลับมาดีขึ้นมาก จนเกือบจะเป็นปกติแล้ว ซึ่งอันนี้ถือเป็นข่าวดีมากๆ ต่อเสถียรภาพด้านพลังงานของประเทศเลยครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงวงจรนโยบายพลังงานของไทยที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ในช่วงที่เราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมราคาน้ำมันหน้าปั๊มมันไม่ยอมลงตามตลาดโลกสักที ส่วนใหญ่มันก็มักจะเป็นช่วงขั้นที่ 3 นี่แหละครับ คือเรากำลังช่วยกันจ่ายเงิน เพื่อไปชดใช้หนี้ที่เกิดจากการอุดหนุนราคาในอดีตนั่นเอง เอาล่ะครับ หลังจากสืบสวนกันมาทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลามาสรุปปัจจัยต่างๆ แล้วก็มองไปข้างหน้ากันแล้วครับ ว่าทิศทางของราคาน้ำมันมันจะเป็นอย่างไรต่อไป สถานการณ์ของตลาดในตอนนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนการชักเย่อครั้งใหญ่เลยครับ ฝั่งหนึ่งคือปัจจัยพื้นฐานที่ค่อนข้างอ่อนแอ ซึ่งพยายามจะดึงราคาลง แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือความกลัวจากสถานการณ์สงคราม ที่คอยดึงราคาขึ้นเอาไว้ มันเลยสู้กันอยู่แบบนี้ครับ แต่ถ้าหากว่าสถานการณ์ความขัดแย้งต่างๆ มันไม่ได้บานปลายไปมากกว่านี้นะครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาก็เชื่อว่าฝั่งปัจจัยพื้นฐานน่าจะเป็นฝ่ายชนะ โดยมีการคาดการณ์กันว่า ราคาเฉลี่ยในปีหน้าเนี่ยอาจจะลดลงไปอยู่ที่ระดับ 52 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้เลยทีเดียว และนี่คือคำถามสำคัญที่สุดที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปครับ ว่าระหว่างปัจจัยพื้นฐานที่กำลังอ่อนแอ กับความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงรุนแรง สุดท้ายแล้วฝ่ายไหนจะส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันในกระเป๋าของเราได้มากกว่ากัน เชือกฝั่งไหนจะขาดก่อนกันครับ